อำเภอวานอนนี่เหรอคะ FC มาเยอะเลยนะคะ วันนี้มาเรื่อยๆเนาะ
ใกล้เลยใกล้งานบวงสรวง
ใช่ใกล้งานแล้ว FC ก็มาเรื่อยๆเลยนะคะ
เออมืองานก็สิมาอีก
มันมีตั้งแต่วันที่8ในแม่ ที่8ถึงวันที่10
วันที่10จะมา
วันที่10วันที่10วันใหญ่ วันบวงสรวงเลยนะพ่อ วันอันนี้น่ะ แต่วันนี้อากาศร้อนนิดนึงนะพ่อ
ร้อนอากาศร้อน
จ้ะอากาศร้อนนะคะ
ผมจะไปบอกเพื่อนเลยครับอะไร มีได้โทรหานี่ยังเพิ่นโทรหา
หาใครลูกจิมมี่
เดี๋ยวไปบอกแม่เสี่ยวเจ้าก็ไปบอกคุณเอาในกระเป๋าเจ้าเลย ไปที่ไป
แม่เสี่ยวคำใสคน
โอ้คุณแม่เขาใส่อยู่บ้าน
เป็นเพื่อนกัน
จ้า FC ก็มา
เขาจะนั่ง
จากสกลนะคะ
ออกมาพี่ตัวทางออกทางนี้ เขาเหนื่อยเขาย่างบ่ไหว
FC มาเต็มศาลาเลยนะคะ คุณแม่แม่มา เต็มศาลาเลย FC มาเยอะเลยนะคะ วันนี้มาเรื่อยๆเลยนะคะ ดอกไม้สวยๆถ่ายได้เลยเด้อจ้ะ ถ่ายได้ทุกที่เลยนะคะ ดอกไม้นะคะ
ถ้าแม่นคือเจ้าบ่อยากเขาว่านั่นคือเจ้าก็ไปเรียกว่าดอนมุ้ยเขาจะไปบันเชื่อม มาเรียกว่ามันนุ้ยออกวัดจอก อากาศวัดเชื่อม
ช่วยอะไรพ่อ
ตีเสียงเข้าไปเลยนะ
ตรงไหน
สวัสดีจ้าอยู่กับสมอนนะคะ อันนี้พี่เขา มาจะมาฉายหนังอันนี้
อ๋อปาดออกหน่อยนึง
ด้านข้างที่เฉียงเสียง
ปาดอย่างนี้นะ
ข้างบนก็ได้หรอ
โอ้ทำไมไม่เอาพาแต่
เอามีดบังจะง่ายกว่าหรือไหม
ปาดก็ได้
เอาผ้าเอาผ้า
ปาดข้างใต้ก็ปาด
โอ้ยมันหลายทางเนาะ
ช่างเยอะว่ะ
จบมาจาก มหาลัยคนละมหาลัย
ช่างเยอะเกิน
มาไล่เลยล่ะ
บ้านลืมระบอก บ้านลืมระบอก
พอแล้วพ่อ พอแล้ว
เงินยังเขา
เงินอยู่ทุกรายวัน
เดี๋ยวฝาก
เข้าช้า
ที่ได้
4 นาทีขึ้นนะครับ
ผู้สองอีโบดยับกันลงเลย นำลงทั้งสองมันเลยซ้อนกันเลย
8 นาทีเลย
เอาลวดมาไหม
ลวดก็ได้ มันมีไม้อยู่ตีลงเลย ตีเย็บเสียงเข้าไปใส่ไม้ก็เด้อนั่นนี่ตั้งตรงนี้เลยเนาะ
ตัดไม้ไว้ แล้วก็
มันไม่ไผ่ไม่ได้การนี่ดอก
ตอนนี้รอป้าไป
เออ
ที่วัดตะข่าย
ตีมาอยู่คาบอกของกล้วย
กล้วยกล้วยแล้วเหรอ
แดด
ปีใหม่ใช่ไหมไพ่
โอ้อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
สุดยอดแล้ว
มันมีที่ตัดด้วยนะ
ใกล้ถึงแล้ว
ที่ตัดมันมีอยู่
เหลือมุมนี้แล้วก็ ข้างล่างอีกข้างใต้ที่ดึงผ้าแล้วอีกสองมุม แล้วก็รอผ้าอย่างเดียวเลย
ร้อนร้อนนะคะ FC กล้องห้อนด้วยพี่น้อง
ยายได้ซื้อข้าวมาไหม
โอ้ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ไปบ้านมา
เหรอ
นี่เราบอกว่า
เอามัดเอาก็ได้ลูกหลาน น่าจะตีตัวแค่ตัวมุม
เมเจ้ยลบ เออที่ตัดเอามาแล้วบอก นะค่อยจะ มาทำนี้
ประมาณว่าหนึ่ง มาจักเปลี่ยนเพิ่นสิเฮ็ดนะเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนไม่ได้เฮ็ดบาท แสดงว่าเอาไม้ตัวนี้เนี่ย
เหลือมุมนี้
โอ้เสร็จแล้วบ่นี่
เหลืออีกแค่นี้แหละ เหลือแค่นี้ก็นะคะ เสร็จแล้วนะคะ FC แล้วก็นะคะ
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเนี่ย
ตัดมาตั้งนาน
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันเดียวกันนี่แหละ เดี๋ยวรอตีเสร็จ ทุบกัน
เนี่ยบ่ได้
อีกหนึ่งมุม มีไม้ไหมทีนี้ มีไม้ไหม
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ก็นะคะดับไปแล้ว
เดี๋ยวหนูไปหาไม้กัน
เจอกันใหม่
พ่อมีไม้ยูคาไหมข้างล่างน่ะ
มีไม้ยูคาไหมคะ
มีแต่ไม้ไผ่
เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะเพราะว่ากล้องดับไปแล้วนะ
เหลือตัดแสลมสีเขียวนะคะ ตัดเอาไปวาง นี่นะคะ ก็เหลือใส่ผ้า ทางนี้ใส่มาแล้วแต่ตรงนู้นตัดยังไม่เสร็จ
ขากล้องต้องมีขนมให้เนาะ
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ ใส่สแลมมาถึงตรงนี้แล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวัดกัน ไม่ขึงต่อแล้วบอก ขึงต่อไหมนี่นี่ไงไอ้สีเขียวๆเนี่ย
ก็เสร็จแล้ว มันยังไม่มี
เพราะมันหมดสุดแล้ว มันสุดแล้วนะคะ FC สีเขียวหมดแล้วอ๋อมันสุดพอดีนะคะ ไปแล้วไปแล้วค่ะ แดดฮ้อนโพด สมร ชาแนลสมร ชาแนลนะคะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ FC นะคะ ป้าบอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ป้าบอกว่าพอแล้วพอแล้วบอก
ก็ประมาณนี้
ได้คือวันแรกบ่กูอันละได้คือบ่ล่ะ
เอานั่นก่อนเอาตรงกลางก่อนไหม
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวตรงกลางจะเข้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเอาอันนี้ได้
เออเย็บใส่กันเลยตีเย็บใส่กันเลย
รูดเอานั่นน่ะ
ตรงนี้แหละผมตอบ
ป้าเทวานจับลายนี้โอเค
ไว้เอาเลื่อยมาบอกกันเลื่อยน่ะ
เรื่อยไหนพ่อ
มัดเอาก็ได้นี่
เรื่อยไหนพ่อ
ตีเสียงเข้าไปเลยนะ
เรื่อยตรงไหนบอกมา
สวัสดีจ้าอยู่กับสมรนะคะ
ตีเย็บเข้าไปเลย
อ๋อตีเย็บเหรอทางก็ปาดออกนิดนึง
อันนี้พี่เขา มาจะมาฉายหนังอันนี้
ปาดออกนิดนึงแล้วก็ตีเย็บ
ขอปาดออกหน่อยนึงก่อน
แมนด้านข้างที่เฉียงเฉียง
บาก
ปาดอย่างนี้นะ
อ๋อ
ข้างบนก็ได้เหรอ
จับไว้ โอ้ทำไมไม่เอาพาล่ะแจ๊ดเอาเลย
เอามีดบังจะง่ายกว่าหรือไหม
เออ
โอ้ย
พระก็ได้
เอาผ้า
เออ
ปาดทั้งใต้ก็บ่ปาด
เอา
โอ้ยมันหลายทางเนาะ
ช่างเยอะวะ
จบมาจาก มหาลัยคนละมหาลัย
นี่เป็นวิศวะ
ช่างเยอะเกิน
ยักมาไล่เลยล่ะ
นอนลืมระบอก
นะ
นอนลืมระบอก
เงินเข้าแล้วอ่ะ
พอแล้วพ่อ พอแล้ว
เงินยังเขา
โอเคครับ
เงินยูทูบรายวัน
เดี๋ยวฝาก
มันเข้าช้ามันแสดงช้า
อะไรที่ได้
ฮะ
4 นาทีขึ้นนะครับ
เงินรายวันนะพ่อ
ตะปูสองอีบยับกันลงเลย
ถูกว่าแต่ละวันนะ
นำลงทั้งสองมันเลยซ้อนกันเลย
8 นาทีเลย
ไหนเอาลวดมาไหมทางนั้นอ่ะ
บ่ต้องลวดดอก
มันด้วยก็ได้
ยังไงลวดอ่ะ
มันมีไม้อยู่ตีลงเลย
เป็น
ตีเย็บทั้งเสียงก็ไปใส่ไม้ก็เด้อนั่นนี่
ในรอบบ่าย
ตั้งไปเองเลยเนาะ ไม่ไผ่ได้การนี่ดอก
ตอนนี้รอป้า
เอ้ย ตีมาอยู่คาบอกของกล้วย
กล้วยเลยเหรอ ตีใหม่ใช่ไหมไผ่
โอ้อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
สุดยอดแล้ว
ที่ตัดด้วยนะ ที่ตัดมันมีอยู่
เหลือมุมนี้แล้วก็ ข้างบ้านอีกข้างใต้ที่เป็นผ้าแล้วอีกสองมุม แล้วก็รอผ้าอย่างเดียวเลย
ร้อนร้อนนะคะ FC กล้องห้อนด้วยพี่น้อง
ยายได้ซื้อข้าวมาไหม
โอ้ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ไปบ้านมา
ตีแล้วบอกว่ายัง ตีเลยตัวนั้น
เอามัดเอาก็ได้ลุงหว่าง น่าจะตีตัวพวกตัวมุม
เนี่ยเจ้ยลบ เออที่ตัดมาแล้วบอก มัดไปเป็น มัดไปเป็น
ประมาณว่าหนึ่ง มันจะเปลี่ยนบัญชีเฮ็ดนะเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนไม่ได้เฮ็ดบาท แสดงว่าเอาไม้ตัวนี้เนี่ย
เหลือมุมนี้
โอ้เสร็จแล้วบ่นี่
เหลืออีกแค่นี้แหละ เหลือแค่นี้ก็นะคะ เสร็จแล้วนะคะ FC แล้วก็นะคะ
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดแนบ
ตัดมาตั้งนาน
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่พ่อ อันเดียวกันนี่แหละ เดี๋ยวรอตี ให้ครบก่อน
สิแนบมันนี่บ่แนวไหน
อีกหนึ่งมุม มีไม้ไหมทีนี้ มีไม้ไหม
ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้ก็นะคะดับไปแล้ว
เดี๋ยวหนูไปหาไม้ก่อน
เจอกันใหม่
พ่อมีไม้ยูคาไหมข้างล่างน่ะ
มีไม้ยูคาไหมคะ
มีแต่ไม้ไผ่
เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะเพราะว่า